สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพื่อนซี้ไม่มีซั้ว Q and A ค่ะ
อืมเปิดรายการแล้วเดี๋ยวนี้ชักอาการไม่ค่อยดีเหมือนมันจะยึดช่องเราไปทุกวันทุกวันแล้วอ่ะสวัสดีพี่นินจ้ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ไหว
โอเคไปนะได้ข่าวว่าอิ่มมากเลยนะไปกินอะไรมา
ไปกินชาบู ไอติม
อืม
เออ น้ำปั่น ผลไม้
อ่า อ่าก็ไม่น่านะ
ไม่น่าอิ่ม
ไม่น่าตัวเท่านี้ <laughs> เอ้ามาคำถามเพียบเลยพี่นินจ๋า
ค่ะ
คุณสวีทพี่นินนี่เคยเรียนมัธยมที่บดินทร์เดชาหรือเปล่าครับหน้าคุ้นๆเหมือนเป็นรุ่นน้องตอนมัธยมของผมเลยครับ
ใช่ค่ะ ก็ต้องกราบสวัสดีรุ่นพี่นะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าเจ๊
โอ้ อืมคุณบดินทร์รุ่นอะไร
เอาเป็นรุ่นดาราได้ไหมพลอยเชอร์มาน พี่ไปปีหนึ่งก็เป็นพี่เจนนี่เทียนโพสุวรรณกับพี่ชมพู่อารยา
อ่า
แค่ปีหนึ่ง
อ๋อแล้ว ก็มีสารสนินลิขิตปัญญารัตน์ที่เป็นดาราด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อเจ้าหญิงผมหอมต้องขึ้นมาแล้วล่ะจังหวะนี้
ค่ะ ดูผมวันนี้สิคะมันแผลบเลยค่ะ
อย่า อย่าได้แกะออกมาเลยแล้วตอนนี้เห็นก็ขนลุกแล้วอ่ะคุณโอ๊ตเอ็กถ้าให้พี่นินสลับร่างกับเจ๊ดำหนึ่งวันพี่นินจะไปทำอะไรบ้างครับ
<laughs> ลดน้ำหนักค่ะ ตอบเดี๋ยวไม่ต้องคิดเลยนะเนี่ย
เนี่ยใช่มันไม่คิดถึงใจกูเลยเนี่ย อ้วนที่ไหนแค่มีพุงขาไม่ firm แขนเหลวแก้มออกแค่นี้อ้วนตรงไหนวะแกก็ตอบเลยทุกตรงเนี้ย
ทุกตรง
ใส่อารมณ์หน่อยแซ่เป็นดาราเนี่ยทุกตรงอย่างนี้เลยหน้าสั่นๆเลยมองกล้อง
ไม่ได้เจ๊
นี่อย่างนี้ทุกตรง
ไม่เอา
มอง
เหรอ
ทุกตรงนี่ฮะ
หายเหรอ
อืมมองกล้องเลย
นี่ไม่เหลืออะไรดีแล้วนะ
เออ
ไม่ได้จริงๆว่ะเจ๊ inner ไม่ได้อะขนมมันดีจริงเหรอ
ของนี่ ก็แค่ เออแค่ทุกตรงแค่นี้เอง
inner ไม่ได้ก็ถูกตรงนะคะ
อ่าคนต่อไปนะโอ้โหชื่อมึงนี่ยากจริงๆเลยว่ะอูว่าเหวว่าเหวเหวอนเยเจนเหวเอาทีนี้เสือกได้ขึ้นมาแล้วอีตอนทุกตรงไม่ได้อย่าชื่ออะไรได้อ๋อไม่หยาบคายกับเจ๊หยาบคายกับคนดู
ชื่ออะไร ไม่ใช่พยายามอยู่อะอ๋อเพราะเรา
อ๋อพยายาม
inner จะยังไงอะ
อ๋อนี่เพื่อนยังโอมนะกูพายายาม
<laughs>
พี่นินกับเจ๊ดำยังท่องกอไก่ถึงฮอนฮุกได้อยู่ไหมครับพี่นินลองสิ
ได้สิ กอไก่ถึงฮอนกคู่ค่ะ
โอ้โหบราโว
เย้
บ้าเหรอพระป่าแซ่ติงตองอีกแล้ว
พี่ต้อง
สี่สิบสี่ตัวไหนลองสิ
ก็เอ่ยก็ไก่ขอไข่อยู่ในเราก็ควายของเรางอ
เฮ้ยขอขวดไปไหนอ่ะ เออควายกินขวดเข้าไปแล้ว
<laughs> ขอควาย
ไม่ได้จำไม่ได้แล้ว Hi Hello
Hi hello
ชื่อเขา เออสามวีคแล้วชื่อเนี้ยเจ๊ดำรู้สึกยังไงครับตอนที่คนอื่นเรียกว่าลุงดำไม่พอใจครับรู้สึกยังไงครับ
<laughs> ต้องเรียกป้าดำ
ไม่ดีขึ้นเลยเรียกเจ๊ดำดีแล้วแล้วพี่นินรู้สึกยังไงถ้ามีคนเรียกว่าลุงนินครับ
<laughs> ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ เพราะว่าชื่อไม่มีผลต่อหน้าตาแต่อย่างใด
ใช่เพราะยังไงหน้าตามันก็ไม่ดีไปกว่านี้ละหมายถึงหน้าฉันเนี่ยคุณสับปะรังเคพี่นินเรียนจบด้านดนตรีมาหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เรียนจบด้านดนตรีค่ะ
จบอะไรไปดู อี พี ที่แล้วพี่นินตอบไปแล้วส่วนฉันเนี่ยไม่เรียนจบด้านไหนเลยสักด้านหนึ่งเคนชิโร่เคนอยากให้พี่นินตัดผมสั้นอีกสักครั้งครับได้ไหมครับ
อยากตัดเหมือนกัน เดี๋ยวเอางี้
อืม
จริงๆตั้งใจว่าเลขสี่ปุ๊บจะไปตัดเลย
โอ้ยมันอีกตั้งหลายปีแล้วน่ะ
หมายถึงน้ำหนักนะ ตอนนี้เลขสามกว่าๆจะไปเพิ่มน้ำหนัก
อ๋อหมายถึงว่าน้ำหนักจะขึ้นไปสามกว่านี่ขากี่ข้าง
เพราะ ขาสามข้าง
อ๋อ คนสามขาโอ้แป๊บเดียวไปออกพิการซะแล้วออกไปถึงว่าเดี๋ยวรออีกสักหน่อยจะตัดไหมมีแผนจะตัดผมสั้นไหม
<laughs> มีมีตั้งใจคือถ้ายิ่งอายุเยอะขึ้นนะตัดแน่นอนตอนนี้เป็นวัยรุ่นก็ต้องไว้ผมยาวปล่อยผมสลวย
ตั้งใจเลยใช่ไหม โอเค อ่าแล้วส่วนที่ไม่ปล่อยเพราะอะไรกี่วันแล้ว
บ้าสาทุกวัน
อ่าเจ็ดวันที่สาทุกวันเลย
วันหยุดนะคะตะเลิก <laughs> เนี่ยไม่หยุดมานานแล้วเจ๊เริ่มคันแล้วเนี่ย
โอ้เอาละเดี๋ยวรอวันพ่อเลยนี่แหละ คุณเทียนชัยสมัครเป็นสมาชิก เจ ดี อี Sport ได้ไหมครับพี่นิน
ได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับเลยค่ะ ต้องเปิดหม่งนะคะ
อืม
<laughs> จะต้องเปิดหม่งนะคะ ข้อแม้ค่ะ
คุณพลพงษ์เอมต่อเอาเจ๊ออกจากช่องเลยนะครับลงแค่พี่นินคนเดียวก็พอครับ
ดีค่ะดีค่ะ
ทำไมแกไม่คิดว่า อารมณ์มันมาแล้วเว้ยไม่ดีค่ะบอกตอนนี้เลยค่ะไม่ดีสักตรงเลยค่ะเนเน่จังพี่นินครับยิ้มแล้วโลกสดใสจนผมเนี่ยเผลอยิ้มตามเลยนะครับพี่นินเคยทำหน้าดุบ้างไหมครับ
เอาอีกแล้วเหรอตะกี้ก็ให้
เขาถามนี่เขาถามจริง
ตะกี้ก็ให้ทำเสียงใส่อารมณ์ตอนนี้ให้ทำหน้าดุ
ๆนี่เขาถามว่าเคยทำหน้าดุไหมก็แค่ตอบว่าเคยไม่เคย
เคยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอยากให้พี่นินทำหน้าดุใส่กล้องสักสามวิครับ
หืม นึกถึงเจ๊ดำก่อนนะ ตอนมายืมเงินใช่ป่ะ
ไม่อันนี้เหมือนเหม็นตดอ่ะ อันนี้ไม่เหมือนฉันมายืมตังค์เหมือนฉันตดมาแล้วรีบมาหาแกเอาลองลองใหม่ลองใหม่วิญญาณนักแสดงต้องเข้าสิงแล้วสามสองหนึ่งกล้องพร้อม action
ไม่ได้จริงอะเจ๊
ฉันจะบอกพวกแกอย่างนี้นะว่าพี่นินทำหน้าดุโดยอัตโนมัติสั่งให้ทำมันไม่ได้
ไม่ได้จริง ถ้าสั่งให้ยิ้มมันจะดุเลยเพราะโมโหมาสั่งทำไม
ใช่ ไหนลองยิ้มนะเฮ้ย เออเนี่ยเห็นไหมดุทันทีเลยไหม อาร์เจนตินาถามพี่นินกับเจ๊ดำครับถ้าไม่ให้เชียร์หงส์กับผีจะเลือกเชียร์ทีมอะไรครับเพราะอะไรครับ
อาร์เซนอลเลยค่ะ
อืมเพราะ
ปืนเพราะชอบค่ะ
อ๋อ ไม่มีว่าเออเสื้อเขาเป็นลายหินอ่อนสวยดีไม่มี
ชอบตั้งแต่ยุคเวนเกอร์ไง
อ๋ออองลีใช่ไหมโอเคโอเคส่วนเจ๊ถ้าไม่เชียร์แมนยูก็
เอเวอร์ตันไง
ถูกต้อง
เพราะว่าชอบที่ดันแคนเฟอร์กูสันมงเก่งค่ะ
ถูกต้องใช่เลยเนี่ยเป็นที่มาของ เจ ดี อี Sport
ใช่
นะใครเปิดหมงได้ก็ส่งเรซูเม่เข้ามาก็แล้วกันคุณก๊อฟ เค ที แอล มีเอฟเฟกต์กีตาร์ตัวไหนแนะนำบ้างไหมครับพอดีผมกำลังหาอยู่ครับแกไปทำหายไปที่ไหนอ่ะ
เขากำลังหาซื้อ
อ๋อ เหรอ
ใช่แต่จริงๆหาเพื่อนให้ซื้อให้ดีกว่าเหมือนล่าสุดที่ได้มาเนี่ยบอสจีทีพัน
เลอ ตัวอะไรมัน บอส จี ดี พันนะซื้อที่ไหนคะ
ธีระมิวสิกค่ะ
อืม tie-in มันทุกภาคส่วน
<laughs> ก็จริงๆตัวนี้เขาบอกว่ามันดีที่สุดแล้วในเอฟเฟกต์กีตาร์
บอส จีดี พันนะ เขาเรียกเป็นตัวจบ
ตัวจบใช่เอฟเฟกต์จบพี่นินไม่จบเลยปวดหัวมากเลยอะเหยียบผิดเหยียบถูกหมายว่าจริงๆมันสำหรับคนที่ละเอียดจริงๆเจ๊มันแยกให้ตั้งแต่แบบว่าสาย
อ่า
line out แบบไหน
อ่าเป็น phone ออกหรือเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ออก่
ใช
อ่า
เข้าตู้ไม่ออกตู้คือมันเซ็ตละเอียดมาก
อืม อืมณนิวพี่นินเคยโดนเจ๊ดำว่าแรงๆไหมครับแล้วพี่นินรู้สึกโกรธเจ๊ดำบ้างไหมครับ
อ๋อไม่เคยคนอย่างเจไม่เคยว่าหรอกเจก็เป็นคนใจดีค่ะ
อืม อืม
ขึ้นค่าตัวด้วย
โอ้ยทีแรกใจเราจะยิ้มแล้วเออ
ไม่เดี๋ยวเจ๊จะแนะนำไง
อ่าก็จะแนะนำ
เจ๊จะคอย brief อะไรอย่างงี้ดีกว่าแบบเป็นพิธีกรหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าทำงานอืม หรือว่าเวลาเจอผู้ใหญ่เจอใครเจออะไรเงี้ยก็จะคอยแนะนำว่าเอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ไหมแต่ก็ไม่เคยดูกันแต่คือแนะนำ music
ส่วนใหญ่จะแนะนำว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเข้าไปตะล่อมตะล่อมแล้วแกก็หยิบของผู้ใหญ่ไปเลยอย่างเงี้ยก็จะแนะนำ
ใช่ อันนี้มันสมรู้ร่วมคิดนี่หว่าเนี่ย นี่โจรคุณ Music Forest ได้ข่าวว่าพี่นินเคยไปอยู่เมืองจีนมาช่วยทวงเงินเจ๊ดำเป็นภาษาจีนหน่อยนะครับ
เกยว่าเฉียน
ฟังโบฮู้เฮืองเด้บอกคืนเด้
<laughs> หวนเฉียนเกยหว่อคืนเงินฉันมาควายอีเตียนเร็วๆด้วย
ซีโอไพวเทลทาวะอันนี้คือแปลเป็นไทยคือกูไม่คืนกูไม่คืนกูไม่คืนนะคุณโมชิสขอถามพี่นินนะครับกีตาร์ไซเลนของพี่นินเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับผมชอบมากเลยครับพี่นินดีดแล้วเท่มากเลยครับ
น่าดุ ราคาถ้าจำไม่ผิดสองหมื่นหกหรือสองหมื่นกว่าๆแถวเนี้ยค่ะเอาสอง
สองหมื่นหนึ่ง ก็ไปซื้อด้วยกัน
อ่ะเหรอ
ที่ตลาดภูแต่ตอนนี้น่าจะถ้ามือสองไม่ถึงแล้วมั้งสองหมื่นเนาะ
อุ้ยแต่นานมากแล้วเนาะเจ๊สิบปีแล้วค่ะ
โอ้เป็นสิบปีนะเป็นสิบปีแล้วนะเออเออคุณควอตซ์ เจ ดี eSport นี่ตั้งอยู่ที่วัดไหนครับมัน เจ ดี eSport มันชื่อทีม เจ ดี มันย่อมาจากเจ๊ดำไม่ใช่ เจ ดี ทรงพุ่มมะลิอย่างนั้นอ่าหมดแล้วพี่นินเย
เย้้
อ่ะขอบคุณแฟนๆฝากเลยเชิญ
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับทุกคำถามนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากถามคำถามอะไรเหมือนเดิมนะคะมีสาระซึ่งส่วนใหญ่ไม่มีติดตามได้ทางเพจเจ๊ดำและ YouTube Jdumofficial ค่ะ
ขอบพระคุณมากเลย แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้กำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเพื่อนซี้ไม่มีซั้ว on tour
เย้ซีซั่นสองเหรอเจ๊
ถูกต้องอ่ะพี่นินลาคนดูหน่อยเอาแบบลาแบบปกติของเราก่อน
ไปเว้ย
ไม่เอาเอาแบบเอาภาษาจีน
ใจเจียน
ภาษากัมพูชา
ใจเจียน
ภาษาเวียดนาม
ใจเจียน
ภาษาอังกฤษ
ใจเจียน
นี่คนจีนไปอยู่ทั่วโลกเลยใช่ไหมเนี่ยฮะไปอยู่ทุกประเทศเลยใช่ไหม
อ่ะ ใช่คนจีนใช้ทางมีทุกเมืองค่ะคุณ
อ๋อเวลาเจอที่เวียดนามก็เจอเจี้ยน
ค่ะ
อ๋อภาษากาหน้าสิ
ใจเจียน